สวัสดีครับ ผม MAN REVIEW นะครับ ทำไม เมื่อเราติดกล้องสโคปหรือว่ากล้องช่วยเล็งกับอาวุธปืนแล้ว เมื่อเรายิงระยะต่างๆ ทำไมกระสุนปืนไม่เข้าเป้าเป็นจุดเดียวกัน คลิปนี้มีคำตอบ ลำกล้องปืน กับ กล้องติดอาวุธปืนของเรานะครับเมื่อเราติดตั้งแล้วนะครับจะเกิดระยะห่างขึ้น นะครับ ถ้าขาสั้นนะครับก็คือ4เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นขาสั้นนะครับ4เซนติเมตรจุดกึ่งกลางระหว่าง กล้องช่วยเล็งนะครับกับ ลำกล้องของปืนนะครับจะห่างกันอยู่4เซนติเมตรนะครับ ถ้าเป็นขายาวนะครับ จะห่างกันอยู่5เซนติเมตรนะครับลำกล้องปืนกับ กล้องสโคปหรือว่ากล้องช่วยเล็งของเรานะครับ จึงทำให้เกิด จุดตัดขึ้นนะครับ เวลาที่เรายิงออกไปนะครับ จะเกิดจุดตัด2ครั้ง นะครับ จุดตัดนะครับ ของกระสุนปืนที่เรายิงออกไปนะครับ จะเกิดจุดตัดครั้งแรกนะครับก็คือจุดที่เราตั้งซีโร่นะครับหรือว่า เราตั้งกล้องไว้นะครับ ครั้งที่2นะครับก็ จังหวะที่กระสุนปืนนะครับหมดแรง นะครับหันหัวลง ก็จะเกิดจุดตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับมาตามผมมาบางคนนะครับเอาซื้อกล้องมาใหม่นะครับ ซื้อกล้องมาใหม่ ยิงระยะ50เมตรนะครับ เราทำไมเข้าเป้าพอดีนะครับพอยิงระยะ25เมตรเอ้าทำไมมันลงข้างล่างนะครับ กล้องเคลื่อนหรือเปล่านะครับกล้องล้มหรือเปล่า พอยิงระยะ60เมตรขึ้นไปเอ้าทำไมมันขึ้นข้างบน <laughs> นะครับทำไมมันขึ้นข้างบน นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับกล้องเราไม่ได้เคลื่อนนะครับแต่ว่า บางทีเราอาจจะ ยังไม่เข้าใจนะครับว่าการใช้กล้องเมื่อเราติดกับอาวุธปืนแล้ว นะครับเราต้องเล็งจุดไหนนะครับ ง่ายๆนะครับมาเดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมาดูตัวแปรกันก่อนนะครับ สาเหตุที่ทำให้ กระสุนปืนนะครับ เมื่อเรายิงออกไปนะครับ เข้าเป้าไม่เป็นจุดเดียวกัน นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ เป็นตัวแปรนะครับ1นะครับ1เลยนะครับ ก็คือกระสุนปืน นะครับ ที่เรายิงออกไปนะครับ 2กล้อง นะครับ กล้องสโคปนะครับ หรือว่ากล้องช่วยเล็งของเรานะครับ3นะครับระยะทาง มีตัวแปรหลักๆอยู่3ข้อด้วยกัน นะครับ กระสุนปืนของเรานะครับ จะเดินทางเป็นเส้นตรง นะครับ และจะหัน หัวลงนะครับ ตกลงสู่พื้นดินในที่สุดนะครับ เมื่อกระสุนหมดแรง นะครับ กล้องช่วยเล็งของเรานะครับ จะเดินทางเป็นเส้นตรง ตลอดนะครับ จะเดินทางเป็นเส้นตรงตลอด ระยะทาง นะครับ ระยะทางจะ มีผล ต่อ จุดตกของ กระสุนปืน นะครับ กับกล้องช่วยเล็งนะครับทำให้เกิด จุด X ขึ้น นะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดู ภาพนะครับ มาดูภาพผมจะเขียนใส่ บอร์ดตัวนี้นะครับให้ ทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ ขา นะครับ ขายึดกล้องนะครับสโคปกับ ลำกล้องปืนนะครับ ขาสั้นนะครับจะห่าง นะครับ จะมีความห่างอยู่4เซนติเมตรนะครับ เราก็เขียนลงไป นะครับ ผมก็ได้เขียนลงไป ตอนนี้ ห่างกัน4เซนติเมตร นะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้ ตัวนี้เป็นกล้องนะครับ กล้อง ตัวนี้เป็นปืน นะครับ เป็นลำกล้องปืน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีความห่างกันนะครับ อยู่4เซนติเมตร นะครับ ผมก็จะ ใช้ไม้บรรทัดนะครับ วัด เป็นนิ้ว นะครับ วัดเป็นนิ้ว แทนระยะนะครับ ระยะ 1 นิ้วนะครับแทน 10 เมตร 2 นิ้วแทน 20 เมตร 3 นิ้ว แทน 30 เมตร 4 นิ้วนะครับแทน 40 เมตร 5 นิ้วแทน 50 เมตร ระยะที่ผมแนะนำนะครับสำหรับ กระสุนปืนนะครับที่ความเร็ว 1,100 นะครับหรือว่า 1,200 ผมแนะนำให้ตั้ง กล้องนะครับอยู่ที่ระยะ 50 เมตรนะครับหรือว่าจุด zero นะครับ อยู่ที่ระยะ 50 เมตร ถ้าความเร็วนะครับ 1,600 นะครับผมแนะนำให้ตั้งอยู่ที่ 70 เมตร นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่า จุดตัดนะครับ จุดตก กระสุนปืนนะครับของความเร็ว 1,100 นะครับ 1,200 นะครับจุด ตกก็จะอยู่ เลย 50 เมตรไปไม่ไกลนะครับก็จะค่อยๆตกลง นะครับ60 เมตร 70 เมตร 80 เมตรก็ค่อยๆตกลง นะครับ ทำให้ในระยะ 50 เมตรตัวนี้เดินทางเป็นเส้นตรงอยู่นะครับเราก็จะ ใช้ในการ เล็งสู่เป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาในส่วนนี้นะครับ ในความเร็ว 1,600 ก็แนะนำให้เป็น 70 เมตรนะครับ จุดตัดนะครับตัดยังไงนะครับก็จะ ตัดแบบนี้นะครับเราส่องออกจากกล้องสโคปนะครับหรือว่ากล้อง ช่วยเล็งของเรานะครับในระยะ 50 เมตรนะครับที่เรา ตั้ง zero ไว้นะครับหรือว่าเราตั้งกล้องนะครับก็จะอยู่จุดนี้ นะครับ เข้าจุดนี้ 40 เมตรนะครับจะเข้าจุดนี้ นะครับเข้าจุดนี้ 30 เมตรเข้าจุดนี้ 20 เมตรเข้าจุดนี้ 10 เมตร 5 เมตรนะครับนี่5 เมตร 5 เมตรเข้าจุดนี้นะครับปลายกระบอกปืนเข้าจุดนี้ นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาเขียนใส่ วงกลมนะครับตัวนี้ชืด เวลาที่เราส่องออกไปนะครับ ส่องกล้องสโคปออกไปเราก็จะมองเห็นเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้เนาะนะครับประมาณนี้จะมีขีด ให้เราดูนะครับบางรุ่นก็ไม่มีขีดนะครับ บางยี่ห้อไม่มีขีด นะครับ เรา จะยิงในระยะ 50 เมตรเมื่อเราตั้งกล้องที่ระยะ 50 เมตรแล้วก็เล็งจุดนี้เลยนะครับเข้า 50 เมตร นะครับ ระยะ 40 เมตรก็เล็งต่ำลงมานะครับ 40 เมตร 30 เมตร 20 เมตร 10 เมตร 5 เมตร นะครับ 60 เมตรนี่เอาขึ้นเล็งขึ้นนะครับ 70 เมตร 80 เมตร 90 เมตร ก็ค่อยๆต่ำลง นะครับ เกิดจุดตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าจุด X อีกทีหนึ่ง นะครับ ในส่วนนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่า กระสุนปืนแต่ละยี่ห้อนะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยความเร็วจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับจุด 22 LR นะครับ LR ก็จะ ความแรงนะครับ ความแรงความเร็วก็ เลย 50 เมตรไปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปืนลมนะครับ ผมแนะนำให้ตั้งอยู่ที่ 30 เมตร นะครับ 30 เมตร 20 เมตรนะครับ แล้วแต่ว่า ความแรงของกระสุนปืนนะครับ ของลมที่เราใช้เป็น เท่าไหร่นะครับ กี่บาร์กี่บาร์นะครับ ก็ เราก็ดูตามความเหมาะสมนะครับ ว่า อาวุธที่เราใช้นะครับ ความแรงเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะเล็งต่ำเล็งสูงเท่าไหร่นะครับ ระยะ 40 เมตรนะครับ 40 เมตร 1 เซนนะครับ ต่ำลงมา 1 เซน 1 เซน 1 เซนติเมตรนะครับ 30 เมตร 1.5 เซน 20 เมตร 2 เซน 30 เมตร 10 เมตรนะครับ 10 เมตรเท่าไหร่ 10 เมตร 3 เซน นะครับ 10 เมตรนี่ 3 เซน 5 เมตร 4 เซน นะครับ 5 เมตร 4 เซน คำว่าเซนตัวนี้นะครับ ก็ จากเป้าหมายนะครับ อย่างสมมติว่าเรา จะยิง ผลไม้นะครับ หรือว่ายิง เป้าหมาย ที่เป็นสัตว์ ที่เราจะออกล่านะครับ หรือว่า อะไรต่างๆก็ตามแต่นะครับ ถ้าระยะ 50 เมตรนะครับ เราเล็ง จุดนี้เลยนะครับ เข้า เป้าพอดี นะครับ ระยะ 40 เมตรก็ตามตัวนี้เลยนะครับ ต่ำลงมา1 เซน นะครับ30 เมตร นะครับ 1.5 เซน20 เมตร 2 เซน10 เมตร10 เมตรนะครับ 3.5 เซน5 เมตรก็4 เซนนะครับหรือว่า10 เมตรก็4 เซนเท่ากัน นะครับ วิธีการเล็งนะครับ เราเล็งเข้ามา ใกล้ นะครับจาก50 เมตรเข้ามาเนี่ยก็คือ ยกปลายกระบอกขึ้นนะครับยกปลายกระบอกขึ้น ก็คือเราเล็งจุดนี้แหละครับ กล้องนะครับมีอยู่2แบบกล้อง FFP นี่เป็นแบบขยายตาม นะครับดูดอทได้ นะครับเป๊ะๆนะครับ แบบที่2นะครับเป็นแบบ SFP นะครับแบบนี้เป็นแบบไม่ขยายตาม ตัวนี้ดอทดูไม่ได้นะครับก็คือดอทหลอกนะครับ ผมถือว่าเป็นดอทหลอกนะครับก็คือ เวลาที่เราขยายเข้าขยายออกซูมเข้าซูมออกนะครับดอทมัน ไม่ขยายตาม นะครับมันก็จะ เป็นแบบตายตัวนะครับถ้าเรายิงตามดอทมันจะไม่ตรงนะครับก็ให้เรามาดู ระยะห่างของเป้าเอานะครับอย่างสมมติว่าเป้าเท่ากำปั้นนะครับ เรายิง ในระยะ50 เมตรเข้าจุดกลางพอดี นะครับยิงในระยะ10 เมตรนะครับถ้าเราเล็งตรงกากบาท เหมือนที่เรายิง50 เมตรมันก็จะเข้าจุดนี้ครับเนี่ยเข้าจุดนี้ นะครับ ลงข้างล่างนะครับก็จะไม่เข้าเป้านะครับเราก็ เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นมายิงตรงนี้นะครับ4 เซน นะครับตรงกึ่งกลางตรงขีดกลางตรง ภาพในเลนนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเรามา ยิงเล็งตรงนี้ นะครับ ก็แค่ยกขึ้นนะครับสายตาที่เราเล็งเราก็แค่มาเล็งจุดต่ำลงแค่นั้นเองใน ภาพในกล้องของเรานะครับ พูดง่ายๆก็คือกระดกปลายกระบอกปืนขึ้น นะครับ เล็งในกล้องของเราเนี่ยต่ำลง ตามภาพ นะครับ ถ้าเป็นกล้องแบบ SFP นะครับเรา จะเล็งง่ายหน่อยนะครับเราเคยเล็งจุดไหนนะครับดอท ต่ำลงมา ดอทไหนนะครับกี่ ระยะห่างกี่เมตรนะครับเราเคยยิงดอทไหนซูมเข้าไปใกล้เท่าไหร่ ห่างเท่าไหร่นะครับก็ดูตามดอทได้เป๊ะๆเลย นะครับเป็นแบบ FFP ถ้าเป็นแบบ SFP นะครับเราก็ดูระยะห่างนะครับนับเป็นเซนเอานะครับ ถ้าตั้งระยะ50 เมตร นะครับก็ ระยะที่ใกล้เข้ามาก็ เล็งต่ำ นะครับเล็งต่ำ ถ้าเลยไปนะครับ50 เมตรไปนะครับเราก็เล็งสูง นะครับ ระยะ 60 เมตรก็ มองสูงขึ้นนะครับเล็งสูงขึ้น 70 เมตร 80 เมตรก็สูงขึ้นก็ค่อยๆไล่ลงมา ก็เข้าจุด X อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ทุกๆคนก็ลอง นะครับ เขียนใส่แผ่นกระดาษดูนะครับ แล้วก็จะเขียนคำนวณออกมาได้นะครับ ถ้าเป็นขายาวนะครับ เป็นแบบ5เซนติเมตรนะครับ ปาก ลำกล้องปืนก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ จุดตัดนะครับ ก็จะต่างกันออกไป ในระยะ 50 เมตรนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้ นี่ครับ ภาพก็จะออกมาตามนี้นะครับ ระยะ 40 เมตรนะครับ ก็จะอย่างนี้ 30 เมตร 20 เมตร 10 เมตร 5 เมตรนะครับ เราก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับ วัด ว่าเราควรเล็ง สูงต่ำห่างเท่าไหร่นะครับ ระยะที่เลยมาแล้วก็วัดได้นะครับ ตัวนี้ผมไม่วัดให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่า เราใช้กระสุน ต่างยี่ห้อต่างชนิดกัน นะครับ จุดตกไม่เหมือนกัน อาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ แต่ว่าระยะตัวเนี้ย ตรงเป๊ะนะครับ ตัวนี้เป๊ะๆเลยนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนจะ เข้าใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็กดติดตามกด Subscribe นะครับด้านล่างเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับ คลิปหน้านะครับผมก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการตั้งกล้อง แบบง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆแต่ได้ผลล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้กระสุนเพียงนัดเดียวนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ